สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมช่วงนี้ มีความสุขกันไหมเอ่ย วันนี้นะครับทุกคนเรามาในธีมกับผีเสื้อนะครับ น่ารักปะน่ารักปะน่ารักปะ น่ารักปะ น่ารักเนาะ นั่นแหละครับ คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพาไปทำ quest นะครับ quest ที่ เรียกว่าเป็น quest ค้างเติ่งดีกว่าแล้วทุกคน เป็น quest ไล่เก็บ quest เดิมมาทุกคน แบบว่า พอเราทำ quest ใน map ใหม่เสร็จใช่ปะมันจะมี quest สีเขียวขึ้นนะครับคือ quest แบบนี้ ก็คือ ยังไงอ่ะมันเพิ่งขึ้นมาให้ทำตอนเราทำ quest เนื้อเรื่องส่วนที่3เสร็จนะครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นเนาะ ก็เลยได้เพิ่งได้มาทำนะครับ ก็เนี่ยครับทุกคนสาระของคลิปนี้ก็คือเราจะไปทำ quest นี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดแรกเลยนะทุกคน เราเริ่มจากทำที่สวนก่อน ถ้าให้เดานะทุกคน ผมว่ามันต้องเป็น quest อารมณ์แบบว่า อัศวินในเมืองแถวนี้ป่ะ เพราะว่า quest เป็นรูปดาบ quest สีเขียวเนี่ยมันเป็นรูปดาบไง แสดงว่าต้องเป็น quest เกี่ยวกับอัศวิน ในเมืองนี้สิ เนาะ quest วิ่งเหรอ วิ่งไปไกลจังเลยอะ ซีซั่นที่แล้วใคร ซีซั่นไม่ใช่ที่แล้วสิ ซีซั่นที่ผ่านมาหยกๆนี้มีใครได้ต้นกระบองเพชรไหมครับทุกคน ใครได้ก็ อย่าลืมนะทุกคนถ่ายรูปนะฟินๆ ผมว่าน่ารักนะต้นกระบองเพชรน่ารักมากเลยทุกคน เก็บไว้ไงแบบว่า เป็นการ แบบเก็บสะสมอะเนาะแบบว่า มันเป็น item หรือว่าสัตว์ขี่ที่แบบว่า หาไม่ได้แล้วอะนอกจากการแบบว่าชนะใน war เนาะ ในกลุ่ม war เนาะ แล้วอารมณ์แบบว่า ของ limited อะเนาะ หาไม่ได้ละ แต่บางกิจกรรมเขาอาจจะ ไม่รู้สิ ก็ ถ้าให้เทียบนะทุกคน ถ้าแบบว่าจากประสบการณ์เนาะ เล่นเกมมาก็ บางเกมเขาก็จะ จาก เอ้ย ไม่เอาสิ ถ้าทำแบบนั้นก็ต้องเป็นเกมที่ใกล้ปิด จากประสบการณ์นะทุกคน จากประสบการณ์เกมที่ใกล้ปิดอ่ะ เขาจะเอาของเดิมมาขายเว้ย แต่ เกมแรกของเราก็อยู่ไป นานๆแล้วเนาะทุกคน เราจะเล่นไปนานๆทุกคน เราจะอยู่กับเกมนี้ เกมที่เรารักไปนานๆนะครับ ว่าเกมนี้อยู่ตัวแล้วไง อยู่ตัวละ ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ย ทำไม quest อลังการจังเลย โอเคครับทุกคน quest แรกเรียบร้อยนะครับ นี่คือเป้าหมายของเรานะทุกคน เป้าหมาย ทำ quest เสร็จแล้วก็ได้ตั๋วแดงด้วยนะครับ quest ต่อไป เดี๋ยวเราทำตรงสวน garden ตรงนู้นให้เสร็จก่อนนะครับทุกคน สวนตรงนู้นเนาะสวนดอกไม้ตรงนู้นอะ เราวิ่งแป๊บ อันนี้ตามคอนเซปต์ช่องเรานะครับทุกคนก็คือเน้นการเก็บบรรยากาศนะครับ ก็ พยายามไม่ตัดไม่เร่ง speed แล้วกันนะทุกคน อารมณ์เหมือนว่า talk กับทุกคนฟัง ผมพูดไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดูทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ สาระสำคัญก็อาจจะอยู่นี่แหละทุกคนตามที่แบบว่า ช่วงที่ทำ quest ไปเรื่อยๆแหละผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ quest ที่2อัศวินหญิง2คนแล้วนะทุกคน ก็จะทำเป็นโซนไปนะครับทุกคนก็คือเราแบ่งเนาะ เดี๋ยวเราทำโซนนี้ก่อน อารมณ์เหมือนเรามาช่วย แก้ปัญหา ไอ้นี่นะครับให้กับ อัศวิน เอ้ย quest วิ่งจัดๆเลยเนี่ย ออกกำลังกายขาได้ดีนะทุกคน quest วิ่งแบบเนี้ย โอ้ยโอ้ผมก็นึกแล้วว่าไอ้ตรงดาบเนี่ยมันมีไว้ทำไม มันมีไว้ทำ quest นี่เอง มันเป็นจุด quest ผมก็ว่าอยู่ ทุกคนเคยป่ะแบบว่าวิ่งมาชนตรงเนี้ยแล้วแบบว่ามันชนไม่ได้เว้ยเอามันเป็นจุด quest นี่เอง ผมเคยไอ้นี่นะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะเป็นจุด quest อ๋อมันเป็นจุดให้วางไอ้นี่ มีรอบนึงอะผมเคยอยากมานั่งตรงวงดาบนั่นอะแล้วก็ถ่ายรูปใช่ป่ะแต่มันเข้าไปไม่ได้ไงทุกคน อ๋อเพิ่งบางอ้อละเป็นจุด quest นะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่3กันเลยนะครับทุกคน ตรงไหน อ๋อ <laughs> ด้านหลังด้านหลังนะครับ ชึบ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  ถึงว่าทำไมมันเดินไอ้นี่ไม่ได้มันเป็นจุด quest นะครับทุกคน เนี่ยทุกคนเราก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปนะครับค่อยๆแบบว่าพบเจอสิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันนะครับนี่แหละครับคอนเซปต์ของช่องเรา ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นไปนะครับ รีบเกมก็เดินเร็วนะครับทุกคนสู้เรา ค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บบรรยากาศไปจะดีกว่านะครับ โอ้ยกระตุกจังเลย ผมชอบอาชีพปืนนะทุกคนแต่ ยังไงอะมันก็ใช้เวลาอยู่นะมันแบบ อารมณ์เหมือนขาดตอนอะขาดตอนตอนช่วงแบบ ใส่ลูกกระสุนอะมันจะขาดตอนนะครับ แต่เราเน้น quest ก่อนเนาะคน เน้น quest เน้น quest เน้น quest ยิงเบาเกิน ตัวเองเลย ว่าตัวเองเลยเนี่ย คือยิงเบามาก ยิงได้แบบ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะมากอะ โอเคเราเน้น quest นะครับทุกคนเราเน้น quest มอนตัวไหนตีเราเราก็ ทำ quest ต่อไปครับ เฮ้ยวิ่งไปไหนอะ300 300 200 เมตรเลยเหรอวิ่งไปไหนอะ เดี๋ยวต้อง warp แล้วทุกคน ไกลเกินนะครับ ถ้าเดิน จริงๆแล้วก็คลิปนี้น่าจะปาไปสัก40 นาทีแน่นอนทุกคน หน้านี้ทุกคนโหลดนานเหมือนกันปะผมโหลดนานมากเลยนะแบบว่า เวลา teleport ใน map อะ ก็เข้าใจนะครับว่า map กว้างอะเนาะก็ต้องใช้เวลาในการ โหลดทรัพยากรนะครับก็เรื่องธรรมดาเนาะ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม หรือว่าเป็นแค่ผมนะครับหรือว่าคอมผมมันเก่าแล้วนะครับ เอ้ยแต่พูดถึงเรื่องคอมเก่านี่บอกตามตรงเลยนะทุกคน เวลาซื้อของมาใหม่ๆแบบว่าเล่นเกมสนุกมากนะครับไม่ว่าจะ เล่นเกมหรือว่าทำงานสนุกจริงแบบมันลื่นมืออะทุกคน เอ้าทำไมเข้าคุยไม่ได้ ส่งจดหมาย ทำไมเข้าคุยไม่ได้ ส่งจดหมาย แล้วทุกคนเข้าคุยไม่ได้บ้าก่อ บ้าก่อ อ๋อ ได้ปะ เอ้า เอาเดี๋ยวเดินใหม่ ลีลา ลีลาไอจืดเอ้ย เฮ้ยด่า NPC ซะแล้ว อ่ะนี่นะครับทุกคนก็พาคนรักเข้ามาส่งเลยนะทุกคน เอ้ยแต่ quest นะทุกคน quest ไอเนี่ย quest บาง quest อ่ะมันเนื้อหาดีนะเว้ย อัน เห็นผมด่า NPC เมื่อกี้ผมก็อ่านเนื้อหา quest นะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อ่านนะ อันนี้ก็เหมือนว่าเราไปส่งข่าวเนาะแล้วก็พาเขามาหาแฟนเขาเมื่อกี้ไงแฟนเขา เสียนะครับตอนสู้กับนักบวชเมื่อกี้ อัศวินนักบวชเมื่อกี้ที่เรามาตีนั่นแหละ เสร็จแล้วครับ quest ที่3 quest ที่4ตรงโน้นนะครับตรงโน้น Garden นี่แปลว่าสวนใช่ปะทุกคนแล้วสวนหรูๆนี่ก็แปลว่า garden เหมือนกันปะ หรือว่ามีคำขยายอีกวะแบบ so beautiful garden ไง เนี่ยสวนตรงนี้มันสวยกว่าตรงนู้นนะมันเรียกว่าอะไรอะ ขยายคำว่าแบบ อลังการ ดีกว่าอะไรแบบเนี้ย very garden เหรอไม่น่าใช่ โอเค quest ที่4 quest ที่4แล้วนะทุกคน ดูง่ายจัง นี่มัน quest runner ชัดๆ อ้าวกระตุก งำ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  ตอน 6v6 ที่อัปเดตเข้ามา มีใครได้สัตว์เลี้ยงปะทุกคน ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิ สัตว์ขี่ตัวใหม่อะที่เป็นหมาป่า มีใครได้ยัง ผมยังไม่ได้เลยนะทุกคน แบบ ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน ต้องใช้เวลาเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน ต่อไปไปตรงเหมืองกันนะครับทุกคน ตรงเหมืองมี3 quest เองมั้ง เมื่อกี้ก็เท่าไหร่นะ 1 2 3 4 ใช่ปะ นี้ก็4แล้วนะครับ 4 quest เนาะ ก็น่าจะมีสัก7นะครับ วิ่ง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  ทำไมมีแค่ อัศวินผู้หญิงอะ quest Sword Girl วะ ดาบหญิงเหรอ ไปตั้งชื่อคลิปให้ก่อนทุกคน quest Sword Girl Seven Sword Girl เนาะ7อะ7อัศวิน 7อัศวินหญิง quest 7อัศวินหญิง แบบนี้ดีกว่าทุกคน โอ้โห วิ่งไปถ้ำเลยเหรอ Oh my god Quest Runner ที่แท้ True นะครับทุกคน พูดถึง True ทุกคน คิดถึงมากเลยอะเมื่อก่อนเติมเงิน True Money ใช่ปะเติมเกมอะ หมดเยอะมากนะทุกคน ตอนเรียนเงินมีไงเงินเยอะมากเลย ชอบเก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์ครับเติมเกมครับขนมไม่กินทุกคนกินข้าวไปโรงเรียนใช่ป่ะกินข้าวแบบว่า30 บาทแค่นั้นแหละเอาตังค์ไป100ใช่ป่ะ ถ้าไม่หมดน้ำมันอ่ะถ้าไม่แบบวันไหนไม่ได้เติมน้ำมันใช่ป่ะไม่หมดตังค์จริงนะทุกคน ตังค์แบบเหลือกลับมาบ้านเต็มเลยอ่ะ ตังค์เหลือเก็บเต็มเลย สมมติว่าเรากินข้าวไปใช่ป่ะ30 บาทตอนเที่ยงใช่ป่ะถ้าเราไม่กินขนมเลยอ่ะเราจะเหลือตังค์70 บาทด้วย แล้วมันก็จะทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นคนมีเงินไง แล้วเวลาเราเติมเกมเราก็จะเหมือนรวยนะครับ แต่ก็ยังว่าเนาะทุกคนถ้าแบบว่าถ้าอยากเก็บตังค์เราก็ต้องมีรายได้ก่อนนะเนาะแบบตอนเรียนโอ้ย เฮ้ยทำไมเด้งมากลับมาคืนนะ แบบว่าตอนเรียนอะเนาะเราก็มีนั่นไงมีรายได้เอ้ย มีแบบเงินตายตัวไงให้เราแบบว่าไว้ใช้จ่ายในโรงเรียนเนาะก็คือ ตอนไหนอะตอนมต้นมปลายนี่ผมก็ได้ไปวันละ100เลยนะ แบบตอนมต้นนี่ก็ข้าวฟรีเนาะแทบไม่ได้ใช้ตังค์อะไรก็หมดไปกับค่าขนมแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ติดเกมเลย ยังแบบเล่นเบาๆนะครับ ยังเป็นสายฟรีสายฟรีที่ไม่รู้จักเติมเกมนะครับ ต่อมาก็มปลายเนาะมปลายก็จะมีค่าข้าว30 บาทแล้วนอกนั้นก็ เติมเกมทุกคนเติมเกม อะไรอะ quest อัศวินหญิง 5 ตัวแล้วนะ5 คนแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเราต้องเอาดาบไปปัก นั่นใช่จริงเลยทุกคน เราต้องเอาดาบไปปักตรงโน้นเหรอ โอ้โหปักทุกหลุมเลยเหรอ วิ่ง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 เนี่ยทุกคนผมชอบนะอาชีพปืนอะแบบ ตอนกระโดดตอนไอเนี่ย แบบเท่ทุกคนดูนะดูดิ อ้าวกดไม่ไป เนี่ยเท่นะทุกคนแบบสไลด์อะ แล้วแบบถ้าแบบกระโดดมาจากที่สูงมันเหมือนบินได้เลยเว้ยนี่แบบเราใส่ปีกอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบ ลองเอาไปทำใน Guild Wars นะทุกคนแบบว่า เป็นแบบ ตำแหน่งแบบว่าไปตีหินหรือว่าไปแบบ ล้วงแนวหลังอะไรแบบเนี้ยแบบว่าแอบเข้าบ้านอะไรแบบเนี้ยหายตัวปุ๊บแล้วแบบกระโดดฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเข้าไปผมว่ามันน่าจะทำได้นะทุกคนแบบว่า มันน่าจะสนุกอะแบบว่าตอนบอลแล้วก็มีการวางแผนโน่นนั่นนี่ใช่ป่ะในการเล่นในการรับแบบในการรวมตัวในการแบบสเกลอะไรแบบเนี้ยแบบถ้ามีแบบว่า หน่วย ลอบโจมตีเป็นไง มันก็จะแบบ ดูแบบ เกมมันมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะเนาะแบบว่า มีตำแหน่งให้เราแบบว่าได้หัดเล่นได้หัดแบบว่าอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผม เป็นพีทไงแต่อันนี้ก็คือ ความคิดส่วนตัวนะทุกคนแบบว่าเกมมันจะได้แบบว่า เล่นสนุกขึ้นเนาะแบบว่าถ้ามันหลายตำแหน่งมันก็สนุกขึ้นนะครับ เอ้ยแต่ ผมก็อยากได้ skill แบบไอ้นี่เหมือนกันนะทุกคนแบบว่า อารมณ์เหมือนแบบว่ากาง barrier ได้อะทุกคนแบบว่าแม่ barrier อาจจะ ไม่ใช่โดมครอบเหมือนพวกเสกหรือว่าเหมือนพวก แท้งนะครับอะไรนะ tank Crusader อาจจะไม่เหมือนแบบนั้นนะครับแบบว่าไม่ใช่โดมครอบหรอกแต่ว่าก็เป็นแบบ กำแพงด้านเดียวอะทุกคนแบบว่า อารมณ์เหมือน วิธีพัฒนาการที่81ในบีเทมรณะแบบว่าดันคู่อ่ะ เป็นแบบกระจก ด้านเดียวอ่ะแบบว่าการ damage แบบเอาสักแบบ กันได้สัก2 ครั้ง3 ครั้งอะไรแบบนี้ก็ได้นะทุกคนแบบว่าแค่นี้ก็สนุกมากแล้วทุกคนผมแบบว่า มันเราแบบว่าให้ผู้เล่นได้พลิกแพลงใช้ตามสถานการณ์ไง แบบว่าก็จะมีแบบอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยเนาะก็ แบบว่าผู้พัฒนาก็จะได้ทำแบบว่า skill แบบที่มันแบบ หวือหวาน่าเล่นมากยิ่งขึ้นแบบเนี้ยมันก็แบบดึงดูดผู้เล่นให้อยู่กับเกมนานขึ้นนะครับผมว่า ส่วนตัวแล้วแบบอยากได้มากเลยอะทุกคนแบบว่า อารมณ์แบบ พอ ผู้เล่นคนอื่นใช่ป่ะในวอลยิง skill มาใช่ป่ะอย่างงูพ่น ลูกไฟมาใช่ป่ะแล้วก็เสกอันนี้ขึ้นมาไงแล้วก็ไล่ skill ขึ้นมาก็จะเป็นกำแพง เหมือนกระจกขึ้นมานะครับด้านหนึ่ง แล้วก็กัน damage ให้เรา อารมณ์เหมือน ถ้าทุกคนเคยดูบีเทพมรณะตอนที่คุจิกิเบคุยะไปสู้กับ เอสปาดาลำดับที่เท่าไหร่วะ ลำดับที่ ไม่ใช่7สิที่เท่าไหร่วะที่6หรือเปล่า ที่6หรือที่8นี่แหละไอ้ที่มันเป็นหัว โล้นๆอ่ะแล้วมันที่แบบ ปลดปล่อยดาบแล้วมันแบบ มันเป็นเหมือนดอกบัวทุกคนที่แบบมีหลายๆตานั่นแหละอารมณ์เหมือนตอนนั้นเลยนะทุกคนแบบว่าปล่อย skill มาพอ ตัวเอสปาด้าปล่อย skill ไปใช่ป่ะพอเบคุยะใช้วิธีมันปุ๊บก็จะติด วิธีมันนั่นแหละ อารมณ์แบบประมาณนั้นทุกคนแบบว่าการได้สักประมาณ3 ครั้งนี่ก็โอเคแล้วทุกคน3 ครั้งนี่ก็ถือว่าสนุกนะแล้วก็เปลี่ยน รูปบอลได้พอสมควรนะครับจาก อาจจะแบบว่าเวลาคนบุกมาเนาะถ้าเกิดว่าเรากัน damage ได้ใช่ปะเขาจะไม่สามารถบุกได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามองในทางตรงข้ามเนาะถ้าเกิดว่า เขามาบุกเราหรือว่าเขาจะโถมเราคืนแบบนี้แล้วก็ใช้ กำแพงกระจกขึ้นมา รัดคูณมา แล้วก็จะกัน damage ได้แล้วก็จะไม่ตายมากอะเกมก็จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ้ยพูดเพลินไปหน่อยทุกคน quest สุดท้ายนะครับทุกคน quest สุดท้าย เหมือน กลับไปตรงนั้นหรือเปล่า ที่ต่อสู้กับ เจ็ดอัศวินนะครับทุกคน7หรือ6วะจำไม่ได้ เนี่ยตรงลานประลองตรงเนี้ย แต่ส่วนตัวผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะทุกคนมันแบบ ดู แบบเป็นการพัฒนาเกมที่แบบว่าสามารถ เดินหน้าต่อไปได้นะครับ ก็คง แบบว่าถ้าเกิดว่า มันถ้าแบบว่าไม่ใช่อาชีพฟรีอะเนาะผมว่าก็ ใช้แบบ collab อะไรแบบนี้ก็ได้ทุกคนแบบว่าถ้าแบบว่าอยากหาทุนสนับสนุนให้เกมเนาะก็คงแบบเป็นแบบ collab ก็ได้นะผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคน ยินดีนะครับยินดีที่จะสนับสนุนเกมที่เขาเล่นเนาะผมส่วนตัวผมเองก็เป็นเช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบเล่นเกมของแท้นะครับอย่าง Minecraft นี่ผมก็เล่นนะทุกคน เล่นของแท้ด้วยแบบว่า ไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ตอนไปซื้อราคาเต็มเลยทุกคนแบบว่าไม่ลดไม่อะไรสักอย่าง พอมาเห็นข่าวว่าลดราคาเหลือเท่าไหร่วะ จากซื้อ300กว่าบาทลดมาเหลืออะไรวะ80กว่าบาทผมนี่แบบ ไม่เป็นไร <laughs> ยิ้มเจือนเลยทุกคนยิ้มเจือน แต่ก็ยังว่านะทุกคนมีช่วงโปรโมชั่นเว้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ สนับสนุนนะครับยินดีสนับสนุนมากขนาดแฟนผมเล่นของเซิร์ฟเถื่อนซื้อมาในเฟซไม่กี่บาทผมก็ยัง คะยั้นคะยอให้แฟน ลองเปิดใจเล่นของแท้ดูนะครับ อยากสนับสนุนไงเวลา เราเจอเกมดีๆเนาะเราก็อยากแบบว่าเล่นนานๆนะครับให้ผู้เล่นให้ผู้พัฒนาเขาได้แบบว่า สามารถอยู่ร่วมกับเราแล้วก็ ทำเกมดีๆนะครับให้เราเล่นแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆเนาะ เล่นตียากจัง skill ผมมัน ยังไงอ่ะมันสำหรับ วิ่งมาปาดอะทุกคนผมว่ามันไม่ใช่ skill แบบว่า poke นะทุกคนแบบว่าใส่ตุ้ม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 แล้วมอนมันจะตายเนาะอันนี้แบบว่า แบบกาดยิงปุ๊บแล้วเราก็ต้องวิ่งวนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นในวอลอาจจะเล่นแบบนั้นเนาะเฮ้ยทำไมค้างอ่ะ อย่าหลุดนะ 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 โอ้โหช้ามากทุกคน นานมาก บ่นมากไปแล้วทุกคน มาอาทิตย์ละครั้งก็บ่นซะเยอะเลย โอเคครับ quest สุดท้ายเนาะน่าจะคุยตรงนี้เสร็จหรือเปล่าต้องไปปักดาบอีกปะ โอเคเสร็จเลยนะครับทุกคนอุ้ยได้ของด้วยอะ อะไรอะ ส่วนปากเปล่า ส่วนปากหรือส่วนหลังอะเหมือนเป็นซองจดหมายอะ ในส่งจดหมายปะ ยุทธภัณฑ์ที่พังทลาย ส่วนต่างจริงด้วยนะครับทุกคน โอเคเฮ้ยถือว่าคุ้มนะทุกคน quest พวกนี้คุ้มมากเลยนะ ได้ทั้งตั๋วแดงได้ทั้งของแบบว่าเอาไว้ craft ของ แบบว่าแฟร์นะครับสำหรับมอนแบบนี้เนาะผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ แถมไปขายในตลาดก็มีราคาด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมมาทำกันนะสำคัญมากสำคัญมาก ทยอยเก็บกันไปนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับเน้นเก็บบรรยากาศสาระก็มีนิดหน่อยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนะ